โอ้ย ใช้ว่าลงมาตัดก็คือบ่เห็นหมองตัด นี่ต้นขี่ตัว แล้วก็สิเกี่ยวให้มันเขียวเขียวนี่แหละเกี่ยวเบียนเบียนเอา ให้มันสุกเร็วๆพอดีเขาเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็กลับมาเกี่ยวได้เลย สบายดีจ้าสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อสวัสดี เริ่มต้นเดือนใหม่แล้วจ้าวันนี้รวยวันนี้รวยหนึ่งพฤศจิกายนแล้วพี่น้องเอ๋ยก็ยังเกี่ยวข่าวบ่ทันแล้วคือเก่าปีที่แล้วนี่ เดือนเดือนพฤศจิกานี่ เกี่ยวข่าวงานแล้วปีนี้บ่ได้ใช้ข่าวงานแต่ว่ายังเข่ากลางยังบ่แล้วเลยพี่น้องเอ๋ย
สบายดีเด้อ
วันนี้เขาก็จะลงมาเกี่ยวข่าวตอนเช้าคือเก่าค่ะมันบ่แล้วก็เกี่ยวข่าวเลยล่ะวนไปวนไปแต่สิมาเลือกเกี่ยวข่าวมองกัน ให้ที่มันเขียวแน่ กอยแน่เริ่มเลื้องแน่นี่แหละพี่น้องเกี่ยวเบียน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 ไป นะคะ ส่วนไห้ที่มันแดงเต็มก็ ไว้เขาตัดเนาะ แต่มือนี่ก็คือสี ซุ้มน้องนั่นแหละลงมาตัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าเพิ่นน่ะมันอยู่ลุ่มต้องตัดแต่นี่ลงไป หาทางนะคะ ให้เพิ่นตัดให้มันแล้วเราได้กะ <laughs> โอ้ยมึงนั่นนี่เนี่ยหนึ่งสองสาม สามไห้นี่เขียวพี่น้องเอ้ยแดงเป็นเดินเป็นเดินอยู่ ไป เกี่ยวเข่าวนไปวนไปวนไป เศร้านี่ก็ได้มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงแรงรัด มาจ้าพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้พี่เจ้าด้วยค่ะ เกี่ยวขาวนไป เข่ากระทั่งป่นเข่าสูงเข่าต่ำ โอ้ยพอได้ได้ตัวเด็ดตัวดีเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่าไปกับนางโอนก็จะไปทางใด ไปงานบุญ ไปกับพิษกันว่าสั่น โอ้ย แต่ก็ฝันว่าได้ ปีน ปีนหน้าผาเหล็กยังดิ ปีนหน้าผาสั้นๆสิตกกับบ่ตกว่าสั่น บ่เขาอ่ะ อยากหูตัวมันออกเด้เนาะ เมื่อนี้เจอำมาลากะว่าสิมาซอยเด้อพี่น้องเอ้ย นางว่าสิมาซอยนะคะ เมื่อคืนนี่จังนั่งไปฮาโลวีนอยู่ทางใดบุ หาหลอกผู้นั้นหลอกผู้นี้อยู่ ผีอำมาลา โอ้ยใช่ชุดนี่ก็จะมัน ลำบากดิ แล้วมาเกี่ยวข่าวก็อยากสวยค่ะ ไม่ได้ยอมนะคะ ข่าวเอ้ยเป็นยังเจ้าจะมาซุกซ้ำกัน ซุกซ้ำกันกับบ่ซุกหมองเขียวหมอง บาวดวอดนี่แหละ สมข่าวว่าเนี่ยแหละจ้ะทุกคน กับมือนี้สวยๆแล้วก็พัสิพากัน มัดสุดแถวเลย ฟ้าวกู้แล้วก็ฟ้าวปั้นก่อนพี่น้อง แถวของพ่อใหญ่รัด ฟ้าวน้ำฝน ญาติมันมาอีกวันที่สามที่สี่ผัดว่า เมื่อยน้ำบ่เบิดจักเถื่อนฝน เราเอื้อได้จักสอบเด้ข่าวเพิ่น เขาจะโทรถาม วันนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยค่ะไม่ได้เอาลำโพง ไม่เอาลำโพงมานะคะ ชานแดด เริ่มเดือนใหม่อีกแล้วอะไร
จอลำโพงอย่างนี้ เงียบอยู่
เอา มันเงียบเงียบ เงียบแต่ว่าตัวบวาว ไปเอาลำโพงอีกเลย จะชาร์จแบตไว้อยู่บ่ นางจะไปเอาลำโพงอีกแล้ว โอ้ยมันหอดใส่เขน
เพลงนี้สุขที่มันในสัมพันธ์มันแก่นในใสแน่นทรงอยู่สู้เจ้ามังมีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานนางประหารหัวใจเน่าในทนเอาเพียงเขาเว้าคำขวัญห้องสั่งพ่ออย่าฟังมาบางให้งานผ่างมุนมีแต่ว่าพี่มาคิดทีทนเห็นสติเป็นแนวตรองจากในของใจไว้เลยมาให้มันเหลือใจผมคืนเสียงสะอื้นจากไอไอ้พรให้ส่งไปขอจะได้ฝากส่งถึงนางพ่อเป็นทางบรรเทาทุกข์กี่สายลงบางสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสให้กับรักใหม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพันสุดจาบันเมื่อเห็นเขาดังผูกคอต่อแขนโอ้น้อแฟนคงสุขแสนดุดดื่มรู้ไหมน้อว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำชโย เสียงเขาห่อว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลังให้การดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังลังให้นาง เออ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 จงเป็นโศกเถิดเออจงสุขีเถิดนาง ทั้งตัวไอ้มันพ่อตายตับตึงทั้งตัวไอ้มันพ่อตายตับตึงยังแต่น้ำห้องให้หัวใจเต้นสั่นสายโรคพี่ไรมีแต่ผิดหวังวิมานฟังเพหักหักคนบ่มีใดถึงจังใดก็สิทนอดกันบ่ขอหันไปห่วมสำรวมจีที่ตนสมควรทองผู้เดียวรักบุดเบี้ยวแห่งเหี่ยวอับเจ้าเขาผู้มาทีหลังให้หยังใจนางเอ้ยเอาเด้อสู้สิขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสู้สิขอเป็นทางผ่านในสำราญเถิดต้องพี่ขอห้องสมพรเสียงออดอ้อนจากพี่คนจริงฝากผู้หญิงคนสวยอวยเสียงมาอ่อนโชคดีนะบังอ่อนคู่รมอนที่เธอหวัง ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขี ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอหนีจากไกลใจดวงไม้สิเป็นถ้อยเก่าพันใจดวงน้อยสิเป็น
เกี่ยวข้าวก็สิเกี่ยวเป็นดอนเป็นดอนไว้พี่น้อง เพราะว่ามันไม่สุกดี อื นะ เขากระป่นตัวสั่นตัวยาว เพลงหมดอีกแล้วอายเพลงหมดหมดเพลง โอ้ย คือมาฮ้อนแต่เช้าเถอะดิ คันมันมีลมโหยๆมันก็สีนั่นอยู่พี่น้องวันนี้มันก็สมว่าฝนสิมาคือว่าหรือได้ มันบ่มีลมนี่ แดดฮ้อนแต่เช้าแต่เที่ยว โอ้ย เพลงหมดเบิดเพลงเลย เอาเกียร์แต่เช้านั่นแล้วมา ไหน
นี่เถอะ
โอ้ยคือฮ้อนแท้เด้
เต้ยสารคาม
มาถ้าแม่นว่าเกี่ยวซอยอีนาง โอ้ยสมาแดดนะฮอนเด้บ้านเมืองเอ้ย ยามใดสิแล้ว เนี่ยคุณนะตัวยังเคี้ยวกับเคี้ยวอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเกี่ยวหย่อนออกเทละน้อยจ้า พักก่อนค่ะพักกินข้าวบัดนี้ ฮ้ายเริ่มเดือนใหม่ อะไรก็ใหม่เหรอแต่เดิมๆ <laughs> โอ้ยอยากถือเลขเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีตัวดีคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกในเด้อจ้าพี่น้องเพื่อว่ามักนำวันนี้วันที่หนึ่งแล้วเด้อ ครบจะครบรอบแล้วนะ
รอบอะไร
ซีวีอยู่ ครบรอบที่เธอ หนีตามฉันมาไง วันนี้วันที่หนึ่งพี่น้อง นางมานะวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดเนาะมาวันที่เจ็ดนะเกี่ยวเขางานแล้ว แต่ว่าอันนี้เขา ดอกเขากลางยังบ่แล้วอยู่ ปีนี้มันคือสาดบอก สาแหง จ้ามื้อนี้ฟังเบิ่งว่าเพื่อนสาวค่ะ ว่ากสิมาซอยนะพี่น้องจ้า นางว่ามื้อนี้จังสิมาเมื่อคืนนี้นางไปปล่อยผีทางใดบุ เนาะก็จังติดตามค่ะว่านางจะมาหรือบ่มา มาก็มาไม่มาก็ไม่มาไม่เป็นไรนะคะบ่ดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่าเจซีนี่ไปซอยหมู่แต่ว่าหมู่บ่มาซอยบ่ให้ดราม่านะคะคันดราม่านี่เจซีก็สิบ่กล้าไปซอยหมู่นะคะ พี่น้องเอ๋ย เออ ทักแต่ละปีนะเฮาก็ซอยกันไปซอยกันมาอยู่จังซี่แหล้วนะคะอืมนะบ่เห็นหมู่มาซอยพระบาทอืมทำไมไม่มาช่วยโน่นนี่นั่น บ่ได้นั่นนะคะพี่น้องเอ๋ยไปพักผ่อนไปหากินข้าวกินน้ำสักก่อน แล้วก็สิมัดข้าวบาดนี้พี่น้องเอ๋ย เกี่ยวแต่ซ้ำนี่แหละตอนเช้านะคะ เฮาก็สิเร่งมัดข้าวยานมันบ่แล้วอืมเพราะว่าข้าวผัดข้าวตัดเนาะ มันก็ต้องใส่เวลาให้หนึ่งเนี่ยมันก็หลายมัดซะเหลือเกิน โอเคพี่น้องตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเจสิกาลิโอเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณายาวไปยาวไปเพิ่นว่าโฆษณายาวกับเบิ่งโฆษณายาวๆไปเด้อค่ะคันเบื่อเบิ่งเกี่ยวข้าวก็ได้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ